งูจงอางด้วยมือเปล่านี่ฮะงูจงอางคือคิงคอบบ้า
อืม
อุ้ย
ใช่
ตัวยาวประมาณ สี่ห้า เมตรอย่างที่เห็นนะแล้วใหญ่มาก นี่ฮะ แล้วก็บอกว่าคุณลุงเนี่ยเหมือนกับว่า ถูกแรงยุ
อืม
แรงยุจากข้างบ้านเพื่อนหรือว่าเมียแล้วก็ถูกฉกไปแล้วฮะ
อืม
อืมนี่ไงเมื่อกี้ข้อมือใช่ไหม
ใช่ครับถูกฉกไปเรียบร้อยครับนี่ฮะนี่ถ้าเป็นไปตีหัวมันนะนี่ถูกฉก
อืม
อืม
ไปแล้วพอถูกฉกอย่างนี้คนก็เลยรู้สึกรู้เลยว่าลุงนี้ไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญเรื่องงูแน่นอน
อ่าเพราะจะต้องไม่โดนฉก
ครับ
ถูกต้องแล้วเวลาจับหัวไม่ว่าจะจับงูเห่าถ้าจะต้องจับเนี่ยมันต้องจับที่ปลายหัว
ใช่ ครับ
ใช่
แต่คุณลุงคนนี้จับหลวมไม่หลวมจับแน่นแต่ว่า
อืม
จับให้มันมีช่องว่างให้มันเอี้ยวมาฉกตัว
ครับ
อ่า
เองได้อย่างนี้ไม่เป็นนะ
อืม
นี่ฮะพอฉกเสร็จปุ๊บไปให้เด็กคนหนึ่งฮะ
อ่า
มาตัดเขี้ยวออกประมาณเฮ้ยตัดหน่อยเว้ยมันฉกกูจะได้ไม่มีพิษเข้าไป
อ่า อ่า อ่า
แต่ไม่ไม่รอดฮะ
ไม่ทันแล้วฮะ
ไม่ทันฮะแกไปจับแรงงูมันก็พยายามดิ้นรน สุดชีวิตนะครับแล้วก็พอ จับไม่พอพอจับไม่ปล่อยนะฮะเอาเอาภาพ
ครับ